กุนซือปราสาทสายฟ้ายกเป็นชัยชนะที่ล้ำค่า สวัสดีครับบ่าวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ บซิดาบัตโดวิดกุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยกเป็นสามแต้มที่ล้ำค่ามากสำหรับทีม หลังล่าสุดเปิดบ้านชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ ในโตโยต้าไทยลีกวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ปราสาทสายฟ้าเจอปัญหาเตรียมทีมหลายอย่าง ก่อนหน้านี้ทั้งมาโก้เชโปวิชติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องกักตัวนานกว่าเดิม ต่อด้วยอักบาอิสมาตุลเยฟที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกัน ซึ่งส่งผลให้ถูกสั่งเลื่อนโปรแกรมแข่งขันช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา และทั้งทีมต้องกักตัว สิบสี่ วันจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน โดยเท่ากับว่ามีเวลาซ้อมเพียงแค่ สี่ วันในการพบกับช้างศึกยุทธหัตถี แต่ก็เอาตัวรอดมาได้จากประตูชัยของกีดี้คานยุกแนวรุกคนใหม่ บอสโก โบซิดาน บันโดวิชหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าการเก็บ สาม คะแนนเกมนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆ หลังจากเราเจอเรื่องที่ลำบากในเรื่องโรคต่างๆ ที่ผ่านมามีทั้งการกักตัวและนักเตะต่างชาติของเราต้องกักตัวนานกว่าเพื่อน อย่างมาโก้เชโปวิชกองหน้าของเราถูกกักตัวนานถึง หก สัปดาห์ เป็นชัยชนะที่สำคัญมาก เรายิงประตูได้เร็วและมีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่ม มีจังหวะ สามถึงสี่ ครั้ง เกมนี้ในครึ่งเวลาแรกทางฝั่งซ้ายสุพรรณบุรี เอฟ ซี สู้กับเราได้ดี ครึ่งหลังเราพยายามหาหนทางแก้ไขทางฝั่งซ้ายที่มีจุดบกพร่อง ซึ่งครึ่งหลังเราน่าจะปิดเกมได้เร็วกว่านี้ แต่เราก็มาโดนจังหวะกดดันของสุพรรณบุรีที่เล่นบอลยาว เพราะเขามีกองหน้าตัวใหญ่ เราก็แก้ด้วยการชิงเก็บบอลจังหวะสอง ผมก็ขอยินดีกับนักเตะบุรีรัมย์ทุกคนด้วยที่ทุ่มเทและให้กำลังใจในการเล่น หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ลำบากมาสามสัปดาห์ล่าสุด เราไม่มีเกมอุ่นเครื่องเลย หลังจากต้องพักกักตัวแล้วเราต้องมาลงแข่งจริงเลย วันนี้ถือว่าเป็นสามคะแนนสำคัญของทีมกุนซือชาวเซอร์เบียยังตอบคำถามสื่อมวลชนถึงเรื่องนักเตะต่างชาติที่ทีมเปลี่ยนหมดทั้งทีมด้วยว่าเกมนี้เรายังไม่อยากตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับผลงานของนักเตะใหม่ พวกเขาเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากมานาน ก่อนหน้านี้นักเตะของเรามีความสดและพร้อมมากกว่านี้ พอมาเจอข่าวที่เราเจอคนติดโควิด สิบเก้า เราก็ต้องกลับไปกักตัว พอกลับมาทุกอย่างเลยไม่เหมือนเดิม ผมคิดว่าจังหวะเกมของเราน่าจะดีขึ้นในเกมหน้าและเกมถัดไป การเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดในเกมหน้าถือว่าเป็นเกมที่หนักมาก เพราะได้ดูพวกเขาเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว วิธีการเล่นของเชียงรายถือว่าเล่นได้ดี เป็นทีมที่แข็งแกร่ง แน่นอนว่าเขาจะเป็นคู่แข่งในการแย่งแชมป์กับเรา เขาเป็นทีมที่มีคุณภาพและเล่นมามากกว่าเราสองเกม น่าจะได้เปรียบเรานิดหน่อย จากนี้เหลืออีกหนึ่งสัปดาห์ในการเตรียมพร้อม แม้จะเป็นเกมที่ยากแต่เราจะเตรียมทีมไปให้ดี โบซิดาบันโดวิชกล่าวทิ้งท้าย สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฐานะรองแชมป์เก่ามีคิวบุกเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ วันที่ สาม ตุลาคมนี้